คนอื่นทำงานมึงนั่งวิจารณ์ไอชิบหาย มือมึงยังไม่พายแถมยังเอาเท้ามาราน้ำปากเก่งเหลือเกินวิจารณ์คนอื่นอยู่เป็นประจำทั้งทั้งที่ตัวมึงนั้นทำหาอะไรก็ไม่เป็น นั่นก็แย่นี้ก็ห่วยโนนไม่ดีนั่งติคนอื่นทั้งปีไม่เห็นมึงเคยชอบใคร วันทั้งวันมึงนั่งวิจารณ์ไอ้จันไรมึงเก่งมาจากไหนมึงถึงได้รู้ดีทุกอย่างไอ้คนทำงานก็โดนด่าเข้าไปพวกไม่ทำหาอะไรนั่งด่านั่งตินั่งวิจารณ์ทำงานหนึ่งคนวิจารณ์เป็นร้อยมันน่ารำคาญคนที่ทำงานก้มหน้าทำไปเห็นแล้วสงสารแต่ไอ้พวกสันดานแม่งนั่งวิจารณ์กัน